นับจากนี้นะครับรอบต่อไปฟังดีๆนะครับรอบต่อไปใครที่ซื้อปลากระป๋องกัปตันเรือแล้วคุณบังเอิญว่าไปทำผิดกติกาไปเทออกมาแล้วไม่เจอ4ตัวเจอ3ตัวนะครับเอาง่ายๆต่ำกว่า4ตัวทางปลากระป๋องกัปตันเรือคุณถ่ายคลิปแล้วส่งมาได้ทุกวันเลยนะฮะเขาจะคืนเงินให้คุณนะครับคือให้คุณกินฟรีเลยเนี่ยอย่างมดกระป๋องละ24 บาทนี่ใช่ไหมคุณเจอ3ตัวใช่ไหมกินฟรีเลยเดี๋ยวโอนเงินคืนให้ตอนแรกเชื่อไหมไปซื้อปลากระป๋องกัปตันเรือมาเปิดให้เขาบอกจะได้เงินแสนความรู้สึกแรกคืออะไรที่เห็นวิดีโอต่างๆตื่นเต้นไหมแล้วคิดว่าเขาหลอกลวงไหม
ตื่นเต้นครับ ไม่ครับ
ไม่แล้วเราเจอกี่กระป๋อง
กล่องเดียวครับ
กระป๋องเดียวแล้วพี่ซื้อกี่กระป๋อง
ซื้อยกลังเลยครับ
ซื้อยกลังคุ้มคุ้มยกลังวันนี้ได้เงินแสนนะพี่แบ่งผมเท่าไหร่ฮะ <laughs> หัวเราะกันเลยเอาไปทำอะไรฮะวันนี้
เอาไปไว้ให้ลูกเรียนครับ
เอาไปให้ลูกเรียนดีมากๆเลยตอนที่เห็นแคมเปญนี้ในสื่อโซเชียลออนไลน์ต่างๆเชื่อไหม
เชื่อค่ะแต่เห็นมีดราม่าเยอะอยู่นะ
เห็นมีดราม่าเยอะแล้วคิดว่าเขาแจกจริงไหม
ก็ลองดูแต่ก็คือได้จริงหนูก็ไม่น่ามานะ
นี่ก็ไม่น่ามานะนี่ก็ตัวจริงนะพิสูจน์ได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สามารถสอบถามได้เลยว่านี่คือตัวจริงได้รับรางวัลจริงแต่พี่ติอ้วนถามนิดนึงตอนที่เราเห็นดราม่าเขาเยอะๆโอ้ยเปิดไม่เจอนะอันนี้คิดว่าเขาแจกจริงไหม
คิดว่าแจกค่ะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะส่งคลิปแล้วได้อยู่แล้วอะ
ใช่ไหม
ใช่
มันไม่ทำตามกติกาคุณผู้ชมมาคนนี้คนนี้ก็ได้เงินแสนคนที่3ชื่อคุณอะไรครับ
ใช่ครับก็ตอนแรกก็ไม่เชื่อก็ลองเลยลองดูครับ
ไม่เชื่อเลยใช่ไหม
ครับผม
ลองดูนี่ลองไปกี่กระป๋อง
ลองไปสองแพ็คครับ
2 แพ็คเจอเลยเหรอ
ก็เจอครับแต่ว่าถ่ายเสียบ้าง
โอ้นี่ก็ได้100,000ใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะ10,000ค่ะ
อ๋อได้10,000ดีใจไหมฮะได้10,000
ดีใจสิคะ
อันนี้คือ big surprise นะเขาแจกให้อีก100ท่านเลย
อือฮึ
อยู่ดีๆได้10,000ซื้อไปกี่กระป๋องครับ
ว่าที่ลูกเขยเขาซื้อให้5กระป๋อง
5 กระป๋อง
แล้วก็จับมาได้3คนเลย
คุณแม่ถ่ายคลิปไหม
ถ่ายค่ะ
แต่ไม่ถูกกติกาเท่าไหร่
ถูกค่ะ
ถูกไหมแต่ว่าส่งช้า
แต่ส่งช้า
อ๋อนี่คือคนที่ถูกกติกาคุณผู้ชมเขาส่งเข้ามากันเต็มไปหมดเลยแต่ว่าส่งไม่ทัน10คนแรกสระบุรี ส่งไม่ทันเหมือนกัน แต่ก็ถือว่าได้ นะรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ตื่นเต้นมากเลยครับ
ตอนเห็นแคมเปญนี้คิดว่าเขาหลอกไหม
ไม่ครับ
ไม่ได้จริงไหม
ได้จริงค่ะนี่เลย
นี่ไงเปิดให้เขาดูสิเปิดให้เขาดูเลยคุณผู้ชมใครว่าของปลอมดูเลยฮะ capture เลยได้เลยช่วยบอกหน่อยใช่หน้าม้าไหม
ไม่ใช่หน้าม้าแน่นอน 100% ค่ะ
แล้วกินหมดยังลังนึงอ่ะยัง <laughs> เป็นไงมีแคมเปญแบบนี้ชอบไหมฮะส่งไม่ทันเหรอ ส่งไม่ทันไม่เป็นไรยังมีโอกาสร่วมสนุกใหม่นะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับนี่คือรอบที่4ของปลากระป๋องกัปตันเรือนะครับด้านหน้านี่ครับรับไปแล้วนะครับ 100,000 บาท10 รางวัลนะครับ10 ท่านนะจากจังหวัดต่างๆและด้านหลังทั้งหมดนะครับเป็น big surprise จริงๆจึงมีทั้งหมด100 ท่านนะครับวันนี้มาได้เพียงประมาณ50 ท่านนะครับมารับที่นี่นะครับ 110,000 ท่านและ 10,100 ท่านเรายังมีแคมเปญนี้ต่อเจอ3จ่ายแสนกับปลากระป๋องกัปตันเรือเย้
ก็เหมือนการทำบุญไปด้วยก็คือคืนกำไรให้กับลูกค้าด้วยคืนกำไรให้กับผู้บริโภค
ตื่นเต้นมากเลยค่ะก็เข้าไปรอดูตั้งแต่เที่ยงคืนตอนที่ประกาศผลนะคะ
ก็แคมเปญนี้เป็นแคมเปญที่ดีมากนะคะคุณแม่จะเล่นอีกเพราะว่าเหมือนกับว่า เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมันจะมีอยู่มีอีกแจกกันอีกแต่ว่าแค่ทำตามกติกาแบบว่าให้เร็วแล้วก็ให้ถูกต้องเท่านั้นเองได้แน่นอน
อยากให้จัดแคมเปญนี้ไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเขามีหลายแคมเปญเลยก็คือในส่วนนี้ผู้บริโภคเองก็ได้รับด้วยเพราะว่าแกะมาก็ได้กินนะคะ
ตื่นเต้นว่าเราจะได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกก็พอเห็นรายชื่อแล้วก็แบบว่ามันมี big surprise เพิ่มขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ย
ก็ราคาก็คือปลากระป๋องไม่ได้แพงมาก
ก็ดีใจนะคะถึงจะไม่ได้รางวัลใหญ่หรือว่าแบบเงินแสนแต่ว่า ทางบริษัทก็ยังมีเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
กัปตันเรือมีแคมเปญขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็เหมือนน่าสนใจดีอยากร่วมสนุกแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แบบว่า ใช้แบบจับฉลากชิงโชคอะไรเงี้ยแต่ว่าใช้แบบเหมือนแบบความเร็วความสามารถในการแบบถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่าชอบแล้วก็ลองร่วมสนุกดูปรากฏว่า ก็โชคดีได้รางวัลได้แบบ1 ใน 100
ก็คิดว่าเป็นแคมเปญที่ดีนะคะแบบว่าอย่างน้อยมันก็เหมือนถ้าเราบริโภคอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นโอกาสเงี้ยค่ะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากมากเนาะในการร่วมสนุกเงี้ยค่ะก็ถ้ามีโอกาสก็ลองเล่นดูก็ได้ค่ะเพราะว่ายังไงเราก็กินอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะก็เผื่อฟลุกได้อย่างเงี้ยค่ะ
คุยกับแฟนเลยว่าต้องรีบลงนะต้องรีบลงยังไงต้องทันต้องทันอย่างนี้ค่ะ <laughs> อย่างตอนนี้ค่ะคือลูกเรียนออนไลน์เราก็ซื้อเก็บไว้ที่บ้านถามว่าหมูก็แพงแต่ถ้าซื้อได้เราก็ไม่กล้าซื้ออีกก็ไม่รู้ว่าหมูจะเป็นโรคหรือเปล่าแต่ปลากระป๋องเนี่ยคือยังไงก็เก็บไว้ในตู้เก็บไว้ให้ลูกทานได้ทานกับมาม่าได้ทานกับอะไรได้คือยำไว้ให้ลูกทานผัดให้ลูกทานทำได้ตลอดเพราะฉะนั้นคือปลากระป๋องกัปตันเรือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ
ยินดีมากนะครับที่จัดกิจกรรมดีๆให้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไอ้กระป๋องนี้เปิดแต่ละกระป๋องเนี่ยไม่ใช่ว่าเปิดทิ้งนะครับอร่อยผมเทียบกับปลากระป๋องยี่ห้ออื่นแต่ไม่เอ่ยชื่อผมยอมรับว่าปลากระป๋องตรากัปตันเรือเนี่ยอร่อยจริงๆฮะอร่อยกว่ายี่ห้ออื่นที่ผมเคยทานมายืนยันนะครับ